โห ฮอตฮิตกันมากเลยสำหรับหลักสูตรแฟรนไชส์ Private Course โดยเฉพาะลูกศิษย์จากหลาย ๆ พื้นที่นะ ให้ความสนใจกันมาก ๆ เลย ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่อยากจะเปิดร้านสปาหรือร้านความงาม และให้บริการความสวยความงามสำหรับสาว ๆ ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรนวดหน้าดีท็อกผิว สลายสิวสลายไขมันที่อุดตันบนใบหน้า หลักสูตรนวดหน้ายกกระชับ เก็บกรอบหน้า ปรับโหงวเฮ้ง รีดเหนียงให้เรียว หลักสูตรกัวซาอายุรเวทขับพิษสะกิดเส้น แก้ไมเกรน หลักสูตร บี บี Glow เมโสหน้าใส เทคนิคเกาหลี และยังได้เรียนหลักสูตร หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงของกระทรวงสาธารณสุขด้วย ไม่ว่าจะเป็นสปาตัวขัดผิว สปามือสปาเท้า พาราฟิน นวดสลายไขมันหรือ body lift up สปาศีรษะอายุรเวท แว็กขนมืออาชีพ จบหลักสูตรนี้สามารถเปิดร้านได้เลย เรียนทั้งหมด เก้า วิชา มีใบประกาศครบ ขึ้นทะเบียนให้ด้วย และถ้ามาจากต่างจังหวัดนะ อาจารย์ดูแลเรื่องที่พักให้ด้วยค่ะ นอกจากนั้นยังได้อุปกรณ์สำหรับเริ่มธุรกิจความงามอีกด้วย และยังมีคอร์สออนไลน์สอนครบทุกวิชา ไม่ต้องกลัวลืม เรียนจบกลับมาทบทวนที่สถาบัน อาจารย์เป็นที่ปรึกษาให้ และที่สำคัญนะ ได้มาเรียนหลักสูตรนี้ได้ทำทรีทเมนต์กับอาจารย์ครบทุกวิชาที่ได้เรียน แค่มาเรียนก็สวยแล้วสำหรับคอร์สเรียนแฟรนไชส์ Private นี้ รับจำนวนจำกัดนะคะ อาจารย์เก๋เป็นที่ปรึกษาให้ แล้วเจอกันที่สถาบัน The Magic Academy สำนักงานใหญ่นะคะ
The Magic Academy ปทุมธานีคลองหลวง